สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พบกันเช่นเคย เป็นวันที่หลายๆคนรอคอยนะคะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ 2564 ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆที่ถูก 97 งวดเมื่อสักครู่นี้บอกเลยว่าให้มาเน้นๆหนักๆเลยรูด 9 รูด 7 นะคะ มา 97 เน้นๆเลย วันนี้นะคะสำหรับท่านที่ติดตามไม่ว่าจะติดตามผ่าน Facebook หรือติดตามผ่านช่อง YouTube ก่อนที่จะไปดูกันรบกวนเพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่ในขณะนี้ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ แล้วก็คำนวณหวยมาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะสำหรับเมื่อวานนะคะ เมื่อวานลาวแตกเน้นๆเลย 58 รูด 5 ด้วยนะคะ รูด 5 ด้วยแล้วก็ตัวเจาะ 58 เน้นๆเลย รัฐบาลไทยนะคะ โอ๊ตจะให้เด่นไปที่ 3 กับ 5 ใครรูด 3 รูด 5 นะคะ ใครที่ซื้อลอตเตอรี่ติดไว้นะคะ ติด 3 ติด 5 ท่านมีโอกาสถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว ท่านมีโอกาสถูกรางวัลเลขท้าย 2 ตัว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเลขในตาราง พระเอกของเรามีอะไรบ้าง เลขวินของโอ๊ตมีแค่นี้ค่ะ ไม่เยอะนะคะสำหรับใครที่ติดตามจะรู้เลยว่าเลขวินของโอ๊ตจะให้น้อยตัวมาก เลขวินของโอ๊ตจะให้น้อยตัวมากนะคะ มีแค่ 5 ตัว ท่านไหนที่ชอบ 5 รูด 5 อย่างเดียว ท่านไหนชอบ 3 รูด 3 อย่างเดียว แต่มาแน่นอนไม่ 3 ก็ 5 นะคะ หรือบางทีอาจจะมาด้วยกันก็เป็นได้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันตัวที่โอ๊ตเจาะให้มีตัวไหนบ้างนะคะ มี 35 นะคะ 37 38 57 แล้วก็ 58 นะคะ อันนี้คือ 5 ชุดเน้นๆเลยนะคะ 5 ชุดเน้นๆให้เลย แต่อันนี้คือกันลื่นไว้อีก 2 ตัว 48 กับ 13 เลขโอ๊ตมีแค่นี้จริงๆ มีไม่เยอะ แต่สำหรับท่านที่อยากจะได้น้อยตัวชุดเน้นชุดตัดโอ๊ตจะตัดให้ 3 ชุด โอ๊ตจะเอาลงกลุ่มเท่านั้น เพราะฉะนั้นเพื่อนๆทุกคนรบกวน add ไลน์มาตามนี้ add ไลน์มาตามที่โอ๊ตให้นี้นะคะ แล้วก็ทักแชทมาส่วนตัวสมัครลิงก์ หลังจากนั้นจะดึงเข้ากลุ่มฟรี กลุ่มฟรี กลุ่ม VIP กลุ่มนี้โอ๊ตจะเน้นให้ 3 ตัว โอ๊ตจะวาง 3 ชุด เน้นๆให้ในกลุ่มนี้เท่านั้นนะคะสำหรับท่านที่ติดตามใน YouTube สนใจอยากได้เน้นๆ inbox ส่วนตัวมาค่ะ ID Line โอ๊ตให้ด้านบนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ยังไงขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีสำหรับงวดนี้นะคะ ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยอยากได้เน้นๆน้อยๆตัว add ไลน์มานะคะ แบ่งปันฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีค่ะ